คุณผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์วันนี้เคลียร์กับคุณนาธานโอมานผู้ชายผู้ซึ่งผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะแล้วก็มีเรื่องเล่ามากมายก่ายกองจนกระทั่งฟังแทบจะไม่รู้เรื่อง <laughs> ตอนนี้คงจะต้องช้าๆนิดนึงแล้วก็ค่อยเล่าทีละนิดนะน้องนาธานอาจารย์อยากจะทราบนะคะในอดีตที่ผ่านมาเขาบอกว่าเธอเป็นคนพูดจาอะไรก็มีแต่คนเชื่อ
ครับ ครับ
เธอได้ถึงได้ช่วยได้ไปหลอกคนไปทั่วเหมือนประมาณว่าเธอเป็นคนมีอะไรมีศิลปะในการโกหกหลอกลวงแทนที่จะใช้ริมฝีปากกับความสามารถในการพูดกับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์และสร้างสรรค์เขาบอกว่าเธอเล่นของเธอมีลงนงลงนะสาริกงสาริกาจริงหรือเปล่า
จริงๆแล้ว โอ้ยถ้าจริงๆแล้วอยากเป็นอย่างนั้นนะแต่ขณะเดียวกันคือทำไม่เคยทำเลยแล้วก็มันไม่จริงแล้วเป็นมุสลิมด้วยทำไม่ได้
แต่เขาบอกว่ามีหลักฐานไงมีคนก็บอกว่าน้องของคุณมด
อืม
ใช่ไหมลูกหรือน้องล่ะที่ว่าไปค้นเอาลูกไปค้นของในห้องของเธอเสร็จแล้วก็ไปเจอกระดาษเธอก็เขียนชื่อนะคะอย่างเช่นเธอเขียนชื่อโดนัท
ลูก ลูก อืม อืม
มนัสนันที่สำคัญเธอเขียนชื่อเฮียฮอด้วยนี่ในอย่างอันนี้โดนรูปจะเขียนชื่อโดนัทแล้วมีสี่เหลี่ยมเหมือนจับยันนะว่าแล้วมีภาษาอลงอลับแปลว่าอะไรเขียนเองไม่มีความหมายใช่ไหม
อืม ได้ข่าวว่าไม่ได้ทำนะ
นี่ใครอะรูปใครอะ
นี่พี่เอก
พี่เอกไว้ตอนนั้นพี่เอกหล่อมากเธอกำลังทำอะไรอะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ใครคะ ว้ายนายหนู เธอทำอะไรกับรูปเจ้านายฉัน เนี่ยดูสิเธอทำอะไรอะ
จริงๆแล้วทำคือจริงๆแล้วทำไม่ได้ทำนะ
อ้าวแล้วมันไปอยู่ในห้องเธอได้ไง
แหมอาจารย์ขณะเดียวกันคือ ข่าวเหี้ยขนาดนั้นอะ ทำอะไรก็ผิดอันนี้มันเป็นรูปเก่าตั้งแต่ตอนมีข่าวเป็นช่วงที่พีคสุดๆตอนนั้นแล้วคือยัดเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรมันก็เป็นจริง คือถ้าท่านมีเวทมนต์ขนาดนั้นน่ะ คือท่านเสกให้เรื่องทั้งหมดหายไปดีกว่าหรือเสกให้คนที่ท่านให้เป็นมดเป็นหมาไปไม่ดีกว่าเหรออะไรอย่างเงี้ย ท่านคงได้เงินเยอะกว่านี้ไม่ต้องมาลำบากจนขนาดนี้หรอกเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ก็จะไม่ยอมเป็นอันขาดแต่เพียงแต่ว่า
ไม่ใช่แต่ฉันอยากจะทราบว่าเธอไปทำตัวอีท่าไหนทำไมสังคมก็ถึงมองว่าเอออีนี่มันเก่งนะมันลวงคนได้ทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ยอีนี่มันต้องปากคอมีอะไรสักอย่างหนึ่งคิดดูนะเธอไปพูดเธอได้เงินจากน้ำมดไปทุกคนก็รู้เธอได้ไปเท่าไหร่
จริงๆแล้วตามข่าวก็คือเกือบ700,000
แล้วจากคนอื่นอีกเท่าไหร่เบี้ยบ้ายรายทางทั้งหมดเธอล่อสปั่นปวดไปกี่ล้านบาทในช่วงนั้น
จริงๆแล้วทุกอย่าง มันพูดยากเหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนั้นที่เราเป็นข่าวน่ะทุกคนยัดข่าวให้เราหมดทุกอย่างทุกเรื่องบางเรื่องไม่จริงบางเรื่อง
แม้มันก็ต้องมีมูลบ้างล่ะไม่มีมูลหมาไม่ขี้
เป็นเรื่อง มันก็ต้องมีมูล ใช่แต่ว่ามันก็สามารถที่โยงใยมาได้หลายๆเรื่องอย่างเช่นเรื่องทำนงทำนะเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วถ้าท่านทำได้ท่านจริงๆท่านทำได้ท่านก็โอเคท่านก็จะอยากทำเหมือนกันแต่ทีนี้
แต่พี่ก็อยากสงสัยเหมือนกันนะถ้าดูหน้าน้องนาธานนะหน้าตาหนูก็น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูเวลาหนูพูดจาสุภาพหนูเป็นคนน่ารักยิ่งในวันเก่าๆไม่ใช่บุคลิกอย่างวันนี้เนี่ยนาธานเป็นอะไรที่น่ารักมากเป็นศิลปินแบบเข้ามาใหม่แบบ
ครับ
น่าเอ็นดูน่าเอ็นดูหนูพูดอะไรก็มีแต่คนเชื่อหนูเป็นคนมีของนะ
เพราะว่ามันเกิดจากความใคร่ความเสน่หาหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางเรื่องเนี่ยไม่ได้พูดเพราะว่าบางคนมาคบกับท่านเพราะอยากจะกินบางคนอยากจะแม้กระทั่งคนที่ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ ก็หักมุมจะมาเอาเป็นจะเอาเราเป็นผัวอย่างนี้มันก็เลยแบบ มันเยอะมากอ่ะ
ประธานโทษนะคะจริง
มัน ก็เลยกลายเป็นแบบว่าท่านรู้สึกว่าแบบ
อาจารย์ก็ไม่อยากขัดหนูนะแต่ฉันมีความรู้สึกว่าฉันสงสารหนูอย่างเดียวว่าหนูเกิดมาทำไมมีแต่คนต้องการจะชิมรสของหนูทั้งนั้นเลยมันเกิดอะไรขึ้นหนูอ่อยหนูให้ท่าหนูเป็นคน
เพราะว่า
มีปัญหาเรื่องนี้
เราอาจจะมองโลกในแง่ดี
ไม่ใช่ค่ะนาธานหนูเป็นคนมีปัญหาหนูใกล้ชิดใครหนูก็จะมีปัญหาเรื่องนี้หนูเกิดมาเป็นอะไรคะ
อ๋อจะ
ผู้หญิงเข้าใกล้ก็อยากจะเอาหนูผู้ชายเข้าใกล้ก็จะเอาหนูมีแต่คนจะเอาอย่างเดียวเลยมันเกิดอะไรขึ้นนาธานโลก
อาจารย์จะ เราไม่เคยเล่นเรื่องแม่เบี้ยไง เราก็เลยกลายเป็นแบบว่า <laughs> ก็เลยกลายแบบว่าทุกคนอาจจะคิดว่าเราแบบไปอ่อยเขาเวลาพูดอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วท่านไม่เคยอ่อยเลยท่านเพราะท่านลักษณะท่านเป็นคนอาจจะพูดไนท์แล้วท่านให้เกียรติคนที่ท่านคุยด้วยทุกๆคน
อาจารย์ว่าหนูอาจจะมี chemical reaction คือมีธาตุบางอย่างในกระแสเลือดของหนูที่สามารถจะสร้างสัมพันธภาพทางเพศกับคนได้ง่ายหรือประมาณว่าหนูมีฟีโรโมนหรือมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคะคนเข้าใกล้ก็เลยอยากมี
ก็เป็นไปได้ ไม่ทราบเหมือนกันเขาอาจจะเป็น ผลิตภัณฑ์ทำขายอันนี้หรือเปล่า
ไม่หรือว่าเธอรู้ตัวไหมว่าเธอเป็นคน
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
charming เธอเป็นคนมีเสน่ห์เธอเป็นคนพูดอะไรกับใครแล้วใครก็จะควักสตุ้งสตางค์ให้กับเธออย่างง่ายดายเธอรู้ตัวใช่ไหมว่าเธอมีเสน่ห์
ไม่รู้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเช่นคนที่ควักให้หรือว่าเราไม่รู้เขาอย่างเช่นบางคนเขาให้เราเสร็จ เราก็เจตนาเราก็เขาอยากจะช่วยเหลือแต่ในเมื่อเขาให้มาปุ๊บวันหนึ่งผ่านไปเขาเปลี่ยนจากการที่เขาให้กันนั้นเป็นการเขาบอกว่าปากบอกว่าไม่มีอะไรไม่ต้องตอบแทนบุญคุณไม่ได้สิ้นช่วยเหลือช่วยเหลือรักลูกรักลูกสุดท้ายหักมุมด้วยการแบบ ต้องการมีอะไรกับเราหรือต้องการสิ่งตอบแทนจากเรา
ทำไมเขาแสดงยังไงคะเขาแสดงเขาบอกเลยเหรอนาธานมานอนกับแม่นะลูกเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
หมายถึงหลายคนส่วนมาก
ส่วนมากเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอขอนอนด้วยเลย
ก็คือ
ด้านด้านอย่างนี้เลยเหรอ
คนเวลาชอบอาจารย์อาจารย์คิดคนไหนชอบอาจารย์ก็รู้ว่าคนไหนชอบหรือแม้กระทั่งโปรดิวเซอร์คนไหนที่ชอบเราเราก็รู้อยู่แล้วหรือคนไหนที่มาเอ๊ะคนนี้มาแบบเหมือนจะกินหรืออยากจะเอาหรือจะเราก็รู้หมด มนุษย์เรามีสัญชาตญาณทั้งหมด
แต่ถ้าเธอไม่อยากให้เขากินเธอก็ต้องแสดงให้เห็นเลยว่าเธอไม่ต้องการแต่ไม่ใช่เธอก็อ่อยอ่อยอ่อยปล่อยเรื่องราวมันผ่านไปพอนานวัน
ก็ไม่เค ยอ่อย
เข้าก็คิดว่ายังไงอ้าวก็คือการที่เราไม่ได้ปฏิเสธตั้งแต่ต้นไงเธอ
เพราะว่าเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธคนยอมรับจริงๆนี่ยอมรับผิดเพราะว่าเป็นคนถึงได้มีเหตุเป็นเรื่องเวลาเพราะว่าถ้าใครสนิทกับท่านก็จะรู้ว่าท่านเป็นคนไม่กล้าปฏิเสธแล้วก็ เป็นคนกลัวการปฏิเสธมากเพราะเคยถูกปฏิเสธตอนเด็กคืออยู่กับย่ากับยายแล้วก็อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่าเราพอในเมื่อเรามีเงินเราเป็นนักร้องเรามีเงินเรามีศิลปินเราอยากซื้อนี่เราอยากซื้อนี่คนนี้เนี่ยพี่อยากได้นี่พี่ลำบากมากเลยพี่อยากได้แบบประมาณนี้อ๋อเราก็สงสารเราเป็นคนขี้สงสารเป็นคนใจง่าย
แต่นาธานในสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์กำลังเจอในสังคมที่เขาพูดเมาส์มอยกันอาจารย์ก็ไม่อยากจะพูดอย่างเช่นพี่ชิเวลาเขาไปออกงานเขาก็ชอบพูด
เราเป็นคนคบง่าย ครับ
ว่าเธอเป็นเพื่อนสาวเป็นอะไรฉันไม่อยากตอกย้ำประเด็นนี้และยิ่งเธอเป็นมุสลิมด้วยเรื่องความผิดปกติทางเพศของพี่น้องมุสลิมถือเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นผู้ชายจะเกิดมามีบุคลิกนุ่มนวลขนาดไหนเขาก็ถือว่าพระอัลเลาะห์ให้เกิดมาเป็นผู้ชายยังไงก็ต้องเป็นผู้ชายจนวันตายเธอจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้อันนี้ถือว่าเป็นกฎเหล็กของศาสนาถูกต้องหรือเปล่าทีนี้ในสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะถามไม่ได้ต้องการให้หนูยอมรับว่าหนูผิดปกติทางเพศแต่ฉันกำลังอยากจะถามหนูว่าแล้วทำไมพวกผู้ชายบางคนที่เข้าใกล้หนูอย่างเงี้ยชอบซื้อของมาให้เอาโน่นเอานี่มาให้เสร็จแล้วเขาต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้กับเธอก็มีใช่ไหมในชีวิตเธอยอมรับไหมว่ามี
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ก็มีครับก็มีอยู่แล้วมีเยอะมาก
แล้วเธอปฏิเสธเขายังไงล่ะ
ก็ปฏิเสธ ก็แสดงความเป็นเพื่อนแล้วก็เราไม่ได้ชอบเขาอย่างนั้นไงฮะ
ไอ้คดีที่แรงๆที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของเธอก็คือซื้อของให้สุดฤทธิ์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้โอกาสดีๆกับชีวิต
ก็คือเขาให้เขาอยากให้นู่นให้นี่แต่ทีนี้เราแบบ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อค่ะแต่ฉันอยากรู้คือเขาให้เธอเหรอ
เขาให้ครับ
ซื้อของให้
เขาซื้อให้
แล้วพูดไหมว่าต้องการอย่างนั้น
เขาก็พูดเขาไม่ได้พูดแต่เขาถึงขั้นแบบว่าจะให้เราเซ็นสัญญาอะไรเงี้ย
เซ็นสัญญาว่าอะไร
เซ็นสัญญาเป็นแฟนกับเราอย่างเงี้ย
ว้ายมีการเซ็นสัญญาเป็นแฟนด้วยเหรอ่
ใช ถึงขั้นแบบ แล้วเรามีหลักฐานด้วยนะให้อาจารย์เป็นแฟนก็คือคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเขาก็เห็นเลยว่า
ว่าเขาขออย่างนี้จริงๆ
ถึงเขาขอแบบขอเซ็นสัญญาเป็นแฟนอยากเป็นแฟนกับเรา
ทั้งที่เขาก็เป็นผู้ชายเหมือนเรา
ทั้งที่เขาก็ชัดเจนกว่าคือเขาก็ present เป็นเรื่องเป็นราวของเขาอยู่แล้วแต่ทีนี้คือ บางคนอยากให้ คือทำไมแบบมานั่ง แอปหรือมานั่งอะไรจริงๆแล้วท่านรู้สึกว่า ท่านเป็นคนมีมารยาทแล้วท่านรู้สึกว่าบางกลุ่มบางสังคมท่านมีสังคมของท่านเอง
อืมอืม
ทุกคนคิดว่าสังคมตัวเองจะเหมือนกันหมดแต่จริงๆแล้วเปล่าเลยทุกคนแตกต่างสมองทุกคนแตกต่างบนโลกใบนี้มันมีอะไรที่แตกต่างมากกว่านั้นแล้วท่านรู้สึกว่าท่านมองโลกไกลกว่าแล้วท่านรู้สึกคิดว่า มันก็คือเป็นอิสระของเราอะเราต้องการบางคนเนี่ยทำไมไม่จริงๆแล้วท่านรู้สึกว่าท่านมีมุมมองของตัวเองแล้วท่านรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเป็นอย่างนั้นผลตอบรับมันจะเป็นยังไงเหมือนที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นโดยที่ผ่านมาที่มันมีเรื่องทั้งหมดเราไม่เคยคิดถึงผลตอบรับเรามัวแต่ว่าไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เพราะเราหวังน้ำบ่อหน้าคิดว่ามันต้องมีการทางแก้ไขแต่สุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ตอบแทนหรือว่าคนที่อยู่กับเรามากที่สุดก็คือตัวเราเองแล้ว
อืม
ถ้าเกิดเรา present หรือเราอยากเป็นอะไรแต่ทั้งที่เราไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้องอยู่กับสิ่งนั้นตลอดชีวิตซึ่งจริงๆแล้วคือไม่
จะไม่หลอกตัวเอง
ทุกคนพูดได้แต่ว่าเราจะมาหลอกตัวเองทำไมล่ะ
เข้าใจทีนี้นาธานอาจารย์ถามหนูหน่อยสิในเมื่อมีผู้ใหญ่ในวงการบางคนเขาชอบหนูเขาให้ของหนูเขาขอสัญญานั่นนี่นู่นสารพัดในขณะเดียวกันหนูปฏิเสธเขาหนูไม่กลัวหรอกว่าหนูก็สร้างศัตรูเพราะว่าคนจำนวนไม่น้อยทีเดียวในวงการบันเทิงก็ต้องไหลตามน้ำอ่ะ
ครับ ก็ ไม่ได้
ไม่เซ็นสัญญาก็ไม่ได้งานไม่ได้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยนาธานมันก็มีอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดท่านทำอ่ะถ้าท่านทำตอนนั้นท่านก็คงจะมีบ้านมีอะไรหรูๆมีรถมีอะไรขับแล้วตั้งแต่ท่านอยู่ที่บริษัทแล้วท่านเป็นนักร้องท่านรู้สึกว่า มันง่ายมากในการที่เราจะได้สิ่งนั้นเหมือนบางคนที่เขาทำแต่ท่านไม่ทำท่านเลือกที่จะไม่ทำอ่ะเพราะท่านรู้สึกว่าเราทำได้แล้วเรามีความสามารถเราเรียนอาร์ตเราเรียนศิลปะเราทำได้ทุกอย่างแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องมานั่งแลกตัวเพื่อจะได้ของนั้นสิ่งนั้นมาซึ่งมันไม่จำเป็นเรามีสมองอ่ะแล้วเราคิดมุมนั้น เราก็เลยคิดว่า เฉยๆอยากให้อะไรก็ให้เพราะทุกคนให้ด้วยถ้าตามกฎหมายทุกคนก็คือให้ด้วยความเสน่หา
โอเคค่ะถ้างั้นก่อนที่จะปิดเบรกนี้เราก็คงทุกคนก็คงจะอยากทราบนาธานเป็นผู้ชายเกิดมาเป็นผู้ชายในครอบครัวที่มี กฎของทางศาสนาที่ชัดเจนเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเบี่ยงเบนพฤติกรรมทางเพศแต่คนหลายๆคนเขาก็มองความนุ่มนวลความน่ารักของนาธานนาธานจะพูดกับคุณผู้ชมไหมว่าถัดจากวันนี้เป็นต้นไปนาธานจะมีวิถีชีวิตที่จะเป็นอยู่อย่างไรเพื่อไม่ให้คนเดินเข้ามาแล้วเข้าใจชีวิตนาธานผิดอีก
จริงๆแล้วท่านไม่ได้ปฏิเสธเลยเพราะว่า ตลอดระยะเวลาที่ท่านอยู่ในวงการบันเทิงท่านก็ไม่เคยปฏิเสธว่าใช่หรือไม่ใช่ และท่านก็ไม่ได้ยอมรับว่าใช่หรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วคือมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านเองแต่ทุกคนอยากรู้มากเพราะว่าเป็นการแบบอยากรู้อยากจริงหรือเป็นหรือเปล่าหรือว่าไม่เป็นหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วคือแบบเราก็เป็นของเราอย่างนี้ปกติอะแต่เพียงแต่ว่าทุกคนรู้คำตอบอยู่แล้วอะแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่แบบ จะต้องมานั่งเปิดเผยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามที่แบบที่ในสิ่งที่ต้องเปิดเผยเหมือนกับพวกเขาหรือเหมือนกับคนที่บอกว่า ทำไมไม่บอกอย่างนี้ซึ่งจริงแล้วคือพยายามที่จะต้อนหรือพยายามที่จะแบบให้เราเป็นตามสิ่งที่เขาเป็นหรือว่าตามสิ่งที่เราทำไมไม่เป็นอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมาท่านถูกเป็นท่านถูกจัดฉากท่านถูกเลือกท่านถูกสั่งหรือว่าถูกวางโปรแกรมไว้หมดแต่ทีนี้นี่คือชีวิตของท่านแล้วท่านรู้สึกว่า อันนี้ก็คือเป็นทางเลือกของท่านเอง
จ้ะโอเคคุณผู้ชมที่ผ่านมาชีวิตของเขาถูกคนอื่นจัดฉากจัดไปจัดมาจัดซะเข้าคุกคราวนี้มาถามเรื่องความเป็นส่วนตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องรสนิยมทางเพศ ทันเป็นแบบของท่านเองไม่ต้องมายุ่งและถือว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องพูดว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นไม่ได้ปฏิเสธและไม่ยอมรับคุณผู้ชมต้องคิดเอง